ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับ ครับวันนี้ผมจะมารีวิวเส้นทางตูบฮ่อมดอยอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ที่เข้าจาก บ้านสบเมาะนะครับเราจุดเริ่มต้นที่สถานีรถไฟแม่เมาะนะครับ แล้วก็ข้ามทางรถไฟมาเข้าบ้านสบเมาะครับก็จะมีทางแยกเนาะ แยกแรกครับ เราก็เลี้ยวขวามาแล้วก็มาตรงมาเรื่อยๆอย่างเดียวเลยนะครับ ครับตูบฮ่อมดอยก็คือว่าจะเข้าออกได้2เส้นทางนะครับ จะเข้ามาจากทางห้วยลักไม้ หรือว่าจะเข้ามาจาก บ้านสมเมาะก็ได้นะครับ ครับทำไมสถานนี้ถึงแนะนำนะครับ ตูบฮ่อมดอยก็มีร้านกาแฟเล็กๆนะครับ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆเนาะให้ถ่ายรูปกันชิคๆครับ แล้วก็จะมีช่วงเช้าเนาะมีโอกาสอยากจะให้มานั่งดูหมอกยามเช้า แล้วก็ รู้สึกพี่เจนบอกว่าจะมีการตั้งแคมปิ้งนะครับ แนะนำเลยครับ แนะนำอยากให้ไปเที่ยวกันเลยครับ ครับเส้นทางที่มาตูบฮ่อมดอยนะครับ สามารถยังไป ผาหอบได้ด้วยนะครับ ใช้เส้นทางเดียวนะแต่ผาหอบจะแยกไปอีกทางนึงนะครับ ครับแล้วใกล้ๆตูบฮ่อมดอยนะครับเนาะ เดินขึ้นเขาไปอีกหน่อยเดียวก็จะเป็นดอยผาหมีนะครับ สามารถมองเห็นโรงไฟฟ้าได้360องศาเลยนะครับ มุมข้างบนนั้นสวยมากเลยครับ อยากจะให้ ขึ้นไปถ่ายรูปกันเนาะ ครับสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับตูบฮ่อมดอยนี่ติดต่อพี่เจนได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0817466987 นะครับ ตูบฮ่อมดอยเปิดเวลาตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกานะครับ ฝากทริปหน้าไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนอนแคมปิ้งที่ตูบฮ่อมดอยบ้านแม่เกี๋ยง อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางครับ ครับไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Pha Thiao ด้วยนะครับ กดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปครับ ลากันก่อนครับ